มันจะฟักยังไงเนาะพี่อธิบายขั้นตอนการฟักให้เพื่อนฟังหน่อย
มันก็จะไหลลงไปค่ะพอมันฟักเป็นตัวมันก็จะไหลลงไปโน่นมันก็จะสไลด์ลงไปเองมันให้มีฟองแบบนี้ไม่ได้นะคะ
เนี่ยถ้ามีฟองอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ล้างไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ฟองต้องพอมันออกมาหมดแล้วก็สามารถใช้มือแตะออกมาได้นะคะมันก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ นี่นะครับหลักสูตรเอามือแตะเอาดูดฟองออกมาด้วย
เราสามารถค่ะ ใช่ค่ะเราสามารถใช้มือ
นี่เผยความลับหมดเลยนะครับผมโอ้โหเพื่อนๆดูนะครับ
อนุบาล3 ค่ะ
โอ้โหนี่อนุบาล3เริ่มโตแล้วเริ่มมองเห็นเป็นตัวแล้วพี่
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้อนุบาล3ตัวนี้จะเป็นแรงดันน้ำลงค่ะ
ครับ
เป่า
เป่า
ค่ะพอ
ให้ไข่ไม่นิ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะให้ไข่ไม่ได้พอมันเปลี่ยนตัว
พอ พี่ครับแล้วมันเกินจริงไหมครับถ้าจะพูดว่าการเลี้ยงปลาไหลนี่มีโอกาสได้จับเงินล้าน
ไม่เกินจริงค่ะมากกว่า1 ล้านค่ะ
มากกว่าด้วย
มากกว่าค่ะมากกว่าแน่นอนเลยค่ะ อ้าวนี่ไงตักไม่ทันเห็นไหมเป็นตัวแล้วค่ะ
อ้าว โอ้ย โอ้ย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 นี่นะเพื่อนๆโอ้โห
ค่ะเป็นตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวตักให้ดูรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยว
เป็นตัวอย่างนี้ก็ตักได้ป่ะพี่
ตักได้ค่ะตักมันเป็นตัวมันยังไม่ลงไปเดี๋ยวไปหาอุปกรณ์ตักก่อนนะคะรอแป๊บนะคะ
โอ้โห ของแท้ๆเลยครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ครับ
ค่ะ
ดูไม่ไอ้นั่นนะครับเห็นไหมครับเริ่มฟักเป็นตัวแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการฟักไข่แบบมืออาชีพนะครับ
เวลาที่เราจะตักไข่ปลานะ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำใส่กะละมังนะคะมาแห้งๆไม่ได้นะคะต้องมีน้ำมาด้วยนะคะ
ต้องมีน้ำ
ใช่ค่ะต้องน้ำใส่กะละมังมาด้วยค่ะเราจะมาแห้งๆไม่ได้นะคะอุปกรณ์การตักนี่ก็แล้วแต่ความ ถนัดของใครนะคะบางคนใช้ช้อนบางคนใช้ทัพพีบางคนใช้กระชอนบางคนใช้แบบนี้นะคะส่วนของเราก็จะใช้วิธีนี้ค่ะคว้านเลยค่ะ
ควานโอ้โห
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมันเป็นตัวแล้วค่ะ อันนี้คือมันไวมากเลยเพิ่งจะดูเองนะคะ เพิ่งจะดูได้เมื่อสักวันสองวันนี่แหละไม่คิดว่ามันจะเป็นตัวไวขนาดนี้ถึงบอกว่า
โอ้
ปีนี้มันเปลี่ยนไปค่ะ พอมันเป็นตัวอย่างเงี้ยเราก็คว้านลึกๆหน่อยนะคะเผื่อมัน
โอ้นี่นะพี่บินดิ้นดุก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 นี้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็อยู่อย่างนี้
โดยปกติแล้วมันจะต้องเป็นไข่สีส้มใช่ไหมพี่
เป็นไข่ใช่ค่ะเป็นไข่มันก็มีบางอันที่ยังเป็นไข่อยู่แต่อันนี้มันตัก มันไวปีนี้มันไวนี่แหละคือความที่แตกต่างจากปีผ่านๆมา
ครับ
คือมันไวแบบนี้แหละ
มันไวขึ้น
ใช่ค่ะมันไวขึ้นใช่ค่ะ
จากเมื่อก่อนอะสูตรเมื่อก่อนมันต้องกี่วันนะพี่ถ้าเห็นตั้งแต่ฟักไข่อะ
5 วันนู่น3 วัน5 วันอันนี้บางทีวันเดียวก็ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
3 วัน 5วัน โอ้
ที่เราคิดว่าอีก2 วันเราจะมาตักอ่ะบางที
ครับ
มันตักได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะประมาณนี้นะคะ
อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงเลย
ใช่ค่ะคือความเปลี่ยนแปลงเลย
ช่วงนี้คือไข่ตะพื้ตะพือ
ใช่ค่ะช่วงนี้
แล้วก็ฟักไวมาก
ใช่ค่ะฟักไวจริงๆ
โอ้โห
ประมาณนี้เลยนะคะ
นะครับวันนี้เป็นโชคดีของเพื่อนๆนะครับเราจะได้มาดูนะครับพี่ตั๊กจะเผยความลับการฟักไข่แบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มืออาชีพเขาทำกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะมือฟักไข่แบบสูตร สูตรบ้านเราฟาร์มค่ะพวกง่ายๆเนาะ
สูตรบ้านเราฟาร์ม
จะประมาณนั้น
ครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับ โอ้เจออีก
อีกหนึ่งรังค่ะ
เอ้าพี่ตั๊กอย่างนี้เราไอคนละวอร์ดกันเราก็ตักรวมกันได้ใช่ป่ะพี่
ได้ค่ะตักรวมกันได้เลยค่ะ
อ๋อ เราไปฟัก ครั้งเดียวกันเลยเนาะ
ใช่ค่ะฟักครั้งเดียวกันเลย
ที่แล้วไปฟักเนี้ยนะไอวอร์ดหนึ่งเนี่ยมันจะมีลูก จะมีไข่อยู่ประมาณกี่ฟองพี่พอจะบอกได้ไหมเอ่ย
ช่วงนี้มันเขาเรียกว่าไข่สาวเนาะไข่ต้นฤดูมันก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วแต่สภาพของแต่ว่าบ่อที่เนี่ยเป็นปลาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะบ่อข้างหน้านี่เป็นปลาใหม่ทั้งหมดเลยมันก็จะเป็นไข่สาวทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ โอ้อย่างนี้เราเดินเดินเนี่ยพี่เดินเปิดทีละอันทีละอันเนี่ยเราก็
ค่ะ ปวดหลัง
เอาไป อนุบาลพร้อมกันได้เลย
ได้ค่ะได้ค่ะเราจะตักแบบมี10รังเราก็ตัก10รังอันน
อ๋อี้
ดูแค่นี้นะคะเพราะว่าปวดหลังพาดูเยอะไม่ได้ค่ะ
ครับผม มี10รังเราก็ตักไปอนุบาลพร้อมกัน10 รังได้เลย
ค่ะ ตักไปใช่ค่ะ 10รังได้เลยค่ะ
ไม่ต้องแยกว่ารังใครรังมันคนละรังไม่จำเป็น
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ต้องค่ะ
หลังจากที่เราได้ไข่มาแล้วก็เราก็ทำไงต่อพี่
ก็ล้างค่ะ
ล้าง
ล้างเราต้องคือไข่ที่ยังเป็นไข่อยู่นะคะเราต้องล้างให้สะอาดด้วยค่ะเพราะว่าไข่มันก็จะมีเมือกเหมือนไข่เป็ดไข่ไก่แหละค่ะมันก็จะมีไข่แดงมีไข่ขาวมีไข่แดง
โดยปกติแล้วเราต้องล้างกี่น้ำพี่
ก็ล้างจนกว่าฟองมันจะหมดจะให้มีฟองแบบนี้ไม่ได้นะคะ
เนี่ยถ้ามีฟองอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ล้างไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ฟองต้องพอมันออกมาหมดแล้วก็สามารถใช้มือแตะออกมาได้นะคะมันก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ นี่นะครับหลักสูตรเอามือแตะเอาดูดฟองออกมาด้วย
เราสามารถค่ะ ค่ะใช่ค่ะเราสามารถใช้มือ
นี่เผยความลับหมดเลยนะครับผม
สามารถจะใช้มือแตะได้ค่ะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเราล้างพวกเมือกพวกฟองไม่หมดอะพี่
มันติดกันค่ะมันติดกันเป็นแพแล้วมันไม่ฟักค่ะ
หมายถึงไข่มันจะติดกันเป็นแพ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ติดกันแล้วมันไม่ฟักเนี่ยค่ะ
ดังนั้นจำเป็นมากเลยนะขั้นตอนนี้ก็คือจำเป็นต้องล้างให้เกลี้ยงเลยนะครับ
ใช่ค่ะขั้นตอนนี้ ใช่ค่ะ
ดูเทคนิคนะครับนี่เห็นไหมครับเทคนิคเผยเทคนิคนะครับ จะครับพี่น้องเห็นไหมนี่นะครับ นี่ครับ ใช้ฝ่ามือนะครับ ดูดฟอง ฟองก็จะมาเกาะที่ฝ่ามือแล้วเอาฝ่ามือไปตบไปนู่นนะครับนี่เทคนิคครับ โอ้โห นะครับ นี่ ถ้ายุทธนี้พี่เรียกว่าอะไรพี่ฝ่ามือดูดฟองเหรอครับพี่
มืออ่อนอาหาร
ฝ่ามืออรหันต์ดูดฟองนะครับ เป็นความโชคดีนะครับโอ้โหได้ดูศึกษาไปพร้อมๆกัน
ตอนนี้ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำ
นี่ สังเกตว่าฟองมันเริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆแล้ว
ใช่ค่ะ
พี่แล้ว ขั้นตอนนี้พี่น้ำที่เรามาใช้เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์ไอ มันจะมีการช็อกน้ำอะไรไหมพี่
ควร ใช้น้ำบาดาลนะคะเลี้ยงปลาไหลเนี่ยบอกเลยว่าควรใช้น้ำบาดาล
นี่คือ
ถ้าไม่มีน้ำบาดาลเนี่ยควรจะพักน้ำนะคะ
อันนี้คือน้ำบาดาลที่พี่พักน้ำไว้ใช่ไหมพี่
น้ำประปา ใช่ค่ะอันนี้น้ำบาดาลค่ะ
น้ำประปาเปิดมาใหม่ๆมาล้างเลยได้ไหม
ไม่ดีไม่ดีค่ะไม่ได้ค่ะไม่ควรใช้
ไม่ดี
ไม่ควรใช้นะคะควรใช้น้ำบาดาล
นี่ครับฝ่ามือดูดฟองครับ อันนั้นคืออะไรครับพี่
เศษไม้เศษดินเศษอะไรที่มันติดมานะคะ
เราก็ค่อยๆคัดไปอย่างนี้เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ ต้องคัดออก ตักออกเพราะว่ามันมีบางอันที่มันยังเป็นไข่อยู่นะคะเราต้องเอาไปลงบ่อไปลงที่ฟักไข่อะค่ะเราก็ต้องคัดพวกเศษอันนี้ออกทั้งหมด ตอนอยู่เมืองไทยเวลาทำอะไรน่ะทนุถนอมมากเลยพอไปที่เวียดนามเห็นโอ้ยเขาไม่ได้ทำอะไรทนุถนอมเหมือนเราเลยเราเนี่ยกลัวแต่ไข่จะแตกกลัวแต่อะไรบ้านเขาแปะเอาแปะเอาเนี่ยถ้าแปะมือก็เวียดนามพาทำนะคะ
แปะท่านี้ก็ได้จากเวียดนาม
ใช่เวียดนามพาทำอ่ะ
โอ้โห
เขาก็ไม่ได้ล้างแบบยิ่งตัวเล็กของเราเนี่ยอู้ทนุถนอมนะคะแต่ของเขาไม่เลยค่ะไม่มีการทนุถนอมไม่
โอ้โหนะครับ
แล้วก็ น้ำแรงๆเนี่ยเขาก็ฉีดเลย
คลิปนี้ถือว่าเป็นโชคดีของเกษตรซอกราวมากเลยนะครับก่อนที่พี่ตั๊กเขาจะไปซุ่มนะครับ ก็มาออกคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับถือว่าสุดยอดของวิทยายุทธเลยนะครับของการที่ เพาะปลาไหลเลยเนาะพี่เนาะวันนี้เต็มๆเลยครับ
จะประมาณนี้นะคะก็จะไปต่อที่เครื่องฟักมันจะอาจจะมีบางตัวที่มันเป็นตัวนะคะเดี๋ยวมันก็ไหลลงไปเองอันนี้คือเครื่องฟักรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบ จะเดินเติบโตด้วยกันมานะคะรุ่นใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าด้วยความที่ถนัดใช้อันเก่าๆอันใหม่ก็ใช้ได้นะคะรุ่นนี้ก็ใช้ได้รุ่นนี้ก็ใช้ได้ ก็จะใส่
อันนี้คือเครื่องฟักไข่เนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้เป็น ของดั้งเดิม
อันนี้เป็นรุ่นแรกของบ้านเราฟาร์มปะครับพี่
รุ่นแรก บ้านเราฟาร์มเลย
นี่นะครับ
รุ่นแรกเลย
ทำให้เพื่อนๆดูเลยนะครับคนที่
ค่ะ รุ่นแรกเลย
อ้าวพี่ไอ้เครื่องฟักนี่ได้มาจากไหนเนาะนี่
ก็ดูมาหลายๆที่ค่ะ มี เราก็ดูจากเขามาทีหนึ่งก็ไม่ใช่ความคิดของเราเลยหรอกว่าเครื่องฟักมันฟักแบบนี้ก็ประดิษฐ์ประดอยมากว่าจะมาถึงวันนี้ก็ผ่านอะไรเยอะค่ะกว่าจะนิ่งก็กิ้งมาก่อนเยอะอยู่ค่ะประมาณนั้น
<laughs> ก็คือซื้อมาทิ้งเพียบนะครับ
เพียบค่ะยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อฉายา
จนไอ้เครื่องนี้สมบูรณ์แล้วเนาะพี่เนาะอ่ะพี่
ก็ได้ค่ะทั้งสองเครื่องค่ะ
เพื่อนๆสนใจอยากได้เครื่องนี้ทำไง
อยากได้เครื่องนี้ก็ติดต่อได้ค่ะ
มีอยู่นะยังพอมี
<laughs> มีค่ะมีค่ะ
มีแบ่งปันอยู่
อยากได้เครื่องนี้ก็ได้ค่ะ
เครื่องนี้ก็ได้นะครับเวอร์ชัน 2นะครับ
ค่ะเครื่องนี้ก็ได้เวอร์ชัน 2 ค่ะ
วันนี้จะเอาเวอร์ชัน1มาให้ดูนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เอาพี่ มันจะฟักยังไงเนาะพี่อธิบายขั้นตอนการฟักให้
มันก็จะไหลลงไปค่ะพอมันฟักเป็นตัวมันก็จะไหลลงไปโน่นมันก็จะสไลด์ลงไปเองมันปลาไหลค่ะ
ฟักเป็นตัว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือไข่มันจะอยู่ยังลักษณะยังไงพี่
ไข่มันเป่าค่ะมันเป่าน้ำตัวนี้จะเป็นแรงดันน้ำลงค่ะ
เป่า ครับ
เป่า
เป่า
ค่ะพอ
ให้ไข่ไม่นิ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะให้ไข่ไม่พอมันเป็นตัวไข่กับปลาไหลกับรูนะมันเป็นของคู่กันมาหากันเจอค่ะเดี๋ยวมันเรารูลงไปเอง
พ อมันฟักเป็นตัวน้อยๆที่เพื่อนๆเห็นนะครับมันก็จะไหลมาตรงนี้เอง
ค่ะ ค่ะ ไหลไปนู่นค่ะไหลลงไปเองค่ะ
อ๋อ นี่ก็จะเห็นปลาไหลอยู่ตรงนี้กันนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะประมาณนั้นแหละ
โอ้โหตัวนิดเดียวเองเลยพี่
ใช่ค่ะ
แล้วลักษณะเนี้ยพี่
ค่ะ
มันกี่วันมันถึงจะ มันจะหมดนะ
เมื่อก่อนก็อาจจะหลายวันนะคะเดี๋ยวนี้ไวมากเลยค่ะเดี๋ยวนี้จะบอกว่าอะไรมันเปลี่ยนแปลงเยอะ
เอาวิธีสังเกตพี่สังเกตไงมาดูเอา
หลายวัน ก็ดูเอาค่ะพอมันหมดแล้วเราก็พอได้จำนวนแล้วก็เอาขึ้นมาอนุบาลตรงนี้ค่ะเอาขึ้นมาตรงนี้ค่ะเอาขึ้นมาอนุบาลก่อนอยู่ตรงนี้สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ เอาขึ้นมา อันนี้เขาเรียกบ่ออะไรพี่
ให้ท้องไข่ อนุบาลค่ะพอมันฟักออกมามันจะมีท้องไข่เห็นไหมมันเหลืองๆอยู่ ค่ะมันจะมีท้องไข่อยู่ ก็ เนี่ยค่ะมันจะยังเหลืองๆติดอยู่พอท้องไข่หลุดหมดก็จะไปในอีกที่หนึ่งจุดหนึ่งค่ะ
มันมีท้องไข่แปลว่าระยะนี้เราไม่ต้องให้อาหารใช่ไหมพี่
ค่ะถุง ไม่ค่ะถุงไข่มันเนี่ยเราไม่ให้อาหารค่ะ
กี่วันพี่อยู่ตัวนี้กี่วัน
อยู่ตรงนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่งไม่ต้องให้อาหารเลยแต่ว่า
ใช่ค่ะไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
บ่อตรงนี้ก็คือมีออกซิเจนให้
ใช่ค่ะ
แล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำนี่เปลี่ยนทุกวันไหมครับ
ไม่ค่ะตรงนี้ไม่เปลี่ยนทุกวัน
ไม่เปลี่ยน
ค่ะไม่เปลี่ยนทุกวัน
โอ้ยวันนี้นะครับพี่ตั้งใจดีมากเลยครับ
หลังจาก นั้น
มาเผยเคล็ดลับให้ฟังหมดเลยครับวันนี้
เราก็ มาต่อตรงนี้ค่ะ
ไหน
เนี่ยค่ะเราก็มาต่อให้อยู่ตรงนี้
โอ้นี่เริ่มตัวโตแล้วเนี่ย
ค่ะเริ่มตัวโตหน่อยแล้ว
บ่อนี้เขาเรียกบ่ออะไรอีกพี่
อนุบาลที่สองอนุบาลสองค่ะนะอนุบาลหนึ่ง
อันนี้อนุบาล2
ได้อันนี้อนุบาลสองค่ะ
โอ้โห
พออนุบาลสองแล้วเราก็จะมาอนุบาล
ฟาร์มพี่มีกี่อนุบาลเนี่ยพี่
มีสี่อนุบาลค่ะ
โอ้เดี๋ยวพี่ให้ผมถามก่อน
จ้ะ ค่ะ
เนี่ยเห็นเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดนี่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 
อันนี้ยังไม่เยอะนะคะถือว่ายังต้นฤดูอยู่รอสักฝนตกอีกสักรอบหนึ่งแล้วมาใหม่นะคะ
นี่ที่เห็นนี่ยังไม่เยอะเหรอพี่
ไม่เยอะค่ะ
ผมกำลังจะถามว่าเห็นเพื่อนๆเห็นเนี่ย วางกันเยอะแยะอย่างเงี้ยเนี่ยใช้หมดไหมเนี่ย
วางไว้เฉยใช้หมดค่ะพอถึงฝนมาสักรอบหนึ่งก็หมดค่ะใช้หมดหงายหมดทุกอันค่ะตอนนั้นคว่ำวางค่ะ
เนี่ย หงายหมดนะครับ อันนี้นะครับทำให้เกษตรสกราดูนะมาเปิดฤดูกาลนะพี่อันนี้อนุบาล2
ค่ะค่ะ อันนี้อนุบาลสองค่ะก็มาอนุบาลสามใช่ค่ะมาอนุบาลสามค่ะ
อนุบาล 3
อนุบาลสามก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ
โอ้โหเพื่อนๆดูนะครับ
อนุบาลสามค่ะ
โอ้โหนี่อนุบาล3เริ่มโตแล้วเริ่มมองเห็นเป็นตัวแล้วพี่
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้อนุบาลสาม
โอ้โห นี่เอ้าพี่เพิ่งเปิดฤดูกาลนี่บ่อก็จะเต็มแล้วนี่พี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะปีนี้มันไข่เยอะค่ะไข่ไว้ด้วยค่ะ
โอ้โห นี่นะครับสำหรับบางคนนะครับ ที่บอกว่าเอ้ยพี่ตั๊กนะครับ เลี้ยงพื้นที่แค่สุรินทร์นะอ่านกินนะครับ ว่าพี่ตั๊กจะเอาปลาไหลที่ไหนนะครับมาขายนะครับทั้งปี
<laughs> ใช่ เรา ต้องทันตลาดค่ะถ้าเราไม่ทันการตลาดเราก็จะ อยู่แค่นั้นนะคะพอดีทางนี้ก็ไปเรื่อยๆอยู่เรื่อยๆอยู่คือเจริญเติบโตค่ะเราก็ต้อง
อ่าฮะ อ่าฮะ คลิปนี้นะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆหลายคนเลยนะครับที่แบบอ่านกินว่าเออพี่ตั๊กจะเอาปลาไหลที่ไหนมาขายเยอะแยะนะครับนี่มาซุ่มไว้3
ค่ะ เยอะเยอะค่ะ
ปีแล้วนะครับเพิ่งมาเปิดเผยเนาะพี่เนาะ
มีอีกที่หนึ่งนะคะอยู่ที่สูงเนินอยู่ยัง
อีกที่หนึ่งอีก
เดี๋ยวใช่ใช่อีกที่หนึ่งอยู่แต่
เอาพี่ถามตรงๆเลยฟาร์มของพี่จริงๆอ่ะนอกจากที่ผมเคยไปถ่ายที่สุรินทร์แล้วอ่ะมีตรงไหนอีก
อืม ก็ หลักๆเลยก็อยู่ที่นครปฐมเนี่ยค่ะแต่ว่าที่อย่างที่บางใหญ่มันจะเป็นจุดกระจายสินค้ามากกว่าปลาไหลพวกลูกปลาที่จำหน่ายได้แล้วปลาที่พร้อมจำหน่ายจะไปอยู่ที่บางใหญ่นะคะ
อืม
ไปอยู่ที่บางใหญ่สุรินทร์เนี่ยจะเป็นที่ขุนให้โตขุนให้ได้ไซส์พร้อมขายส่งมาบางใหญ่ค่ะ
อืม อืม
ทำไมเราถึงย้อนกลับไปกลับมางั้นด้วยความที่หนึ่งพื้นที่ไม่สะดวกสองคนไม่พร้อมอย่างที่สุรินทร์น่ะพี่อยู่คนเดียวพี่ก็เดินทางบ่อย
อืม
ไม่สะดวกที่จะดูแลประคบประหงมอะไรแบบนี้
อืม
จึงต้องเอาไปไว้ในที่ที่มีคนดูแลได้ประคบประหงมได้ทีนี้พอคนดูแลประคบประหงมได้พอมันโตได้ขนาดพื้นที่ไม่พอที่จะไปอัดปลาไว้เยอะๆเป็นหลายๆหมื่นตัวครึ่งแสนตัวอย่างเงี้ยไม่ได้ก็ต้องเอากลับไปสุรินทร์เพราะระบบที่สุรินทร์พร้อมที่สุด
อืม อืม
พร้อมที่สุดในคือในฟาร์มของพี่บ้านเราฟาร์มเนี่ยสุรินทร์เนี่ยพร้อมที่สุดในการที่ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำไม่ว่าจะเป็นระบบอาหารระบบอะไรวางระบบไว้หมดเลยที่สุรินทร์เพราะฉะนั้นพอที่สุรินทร์เลี้ยงโตปุ๊บจำเป็นต้องส่งขึ้นมาที่บางใหญ่คืนเพราะว่า
อืม อืม
มันเป็นจุดกระจายสินค้าเราสามารถกระจายสินค้าส่งลูกค้าได้ทั่วประเทศค่ะ
เกษตรเซราะกราวเองก็ถ่ายพี่ตั๊กนะครับมาโอ้โหไม่รู้จะกี่คลิปต่อกี่คลิป
โอ้ตาม มาถึงนี่ยังตามมาอีกนะ
ใช่
เกินไปแล้วไหม
นี่เลยผมก็จะเข้าคำถามครับ
<laughs>
เพราะเหตุใดครับพี่ตั๊กทำไมพี่ตั๊กถึงปกปิดเรื่องนี้ไว้นะครับเป็นเวลาตั้ง3 ปีแล้วเกษตรเซราะกราวนะครับคนใกล้ชิดเองก็เพิ่งมารู้เนี่ยครับมีเหตุผลอะไรทำไมถึงมาต้องมา ปิดบังไม่ให้รู้แหล่งฐานทัพพวกนี้ครับ
เราไม่สามารถที่จะอธิบายให้ใครฟังได้เราไม่มีเวลาค่ะบอกตรงเลยเราไม่มีเวลาพอฤดูวางไข่เนี่ยทุกบ่อแหละค่ะเขาไม่ให้เข้าบ่อเขาหรอกเขาไม่ให้เข้าเลยบ่อเขาเพราะว่าเขาหนึ่งเขาจะไม่ให้รบกวนปลาไหลปลาไหลเวลามันจะวางไข่มันก็อยู่เงียบๆหลายคนที่เริ่มเลี้ยงปลาไหลใหม่ๆก็จะเห็นว่าพอเราไปกวนปลาไหลปลาไหลมันไข่แล้วอ่ะมันอมไข่นี้มันกินไข่มันอะไรก็เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถที่จะเปิดให้ใครเข้าชมได้ตรงจุดนี้ค่ะ
นี่นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับความอลังการนะครับ
ข้างหลังได้นะคะเมื่อกี้เราดูข้างหน้าอันนี้ข้างหลัง
นี่มีข้างหลังมีข้างหน้านะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับโอ้โหนี่ได้บุกมาฐานลับจริงๆเลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลย
ค่ะอันนี้ด้านข้างค่ะอันนี้ ด้านข้างค่ะข้างหลังอยู่ด้านโน้นค่ะมีข้างหลังอยู่ค่ะอันนี้ด้านข้างใช่ค่ะอันนี้ด้านข้างค่ะ
มีข้างหลังอีกนะครับ โอ้โห เนี่ยครับเอาพี่ตั๊ก
เมื่อกี้ด้านหน้า
กลับเข้าเรื่องกันต่อนะครับพี่
ค่ะ
ของพี่เนี่ยตั้งแต่ฟักไข่มามีอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปไหนต่อครับผม
อนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3อยู่นี่ค่ะอนุบาล4ไปบางใหญ่ค่ะคุณจะต้องตามไปถ่ายที่บางใหญ่ค่ะ
ไปที่บางใหญ่หมายถึงว่าตรงนี้ก็จะอยู่แค่ระดับชั้นอนุบาล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะประมาณแค่นี้ค่ะพอออกจากบ่อนี้คือเราส่งละส่งไปถ้าไม่ส่งไปสุรินทร์ก็ส่งไปบางใหญ่เลยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่พอ
ครับ ครับ
เพราะว่าแต่ละเดือนเนี่ยก็จะผลิตได้ประมาณไม่ต่ำกว่า20,000ตัวนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละเดือนก็จะต้อง20,000ตัวมันจะเต็มบ่อเต็มหมดแล้วค่ะเต็มพื้นที่ต้องขยายพื้นที่ออกไปเราตรงนี้เราไม่มีพื้นที่ที่จะขยายอีกแล้วคือเราอยู่ได้แค่นี้เพราะฉะนั้นเราต้องขยายไปในที่พื้นที่ที่พอที่จะรองรับค่ะ
แปลว่าหลุดจากอนุบาล3จากการดูแลของพี่แล้วเนี่ยพี่ก็กระจายให้คนที่สนใจในการเลี้ยงปลาไหลใช่ไหมพี่
ค่ะ กระจายบ้างเก็บเองบ้างค่ะกระจายส่วนหนึ่งที่เป็นตัวเล็กมากหลายคนก็จะต้องการเล็กๆเล็กๆก็อาจจะดูแลประคับประคองกันหน่อยค่ะก็
นะครับมีแบ่งปันบ้างนะครับเพื่อนๆฟังดีๆนะครับมีแบ่งปันบ้างนะครับแล้วก็มีเก็บบ้าง
ค่ะ ค่ะ เก็บค่ะ ค่ะเก็บ
แปลว่าพี่ตั๊กก็ไม่ได้ขายทั้งหมด
ไม่ค่ะเพราะว่าถ้าเราขายทั้งหมดเราจะมีปลาใหญ่คือหลักความคิดของเราเนาะคนอื่นเป็นยังไงเราไม่รู้นะแต่ว่าหลักความคิดของเราคือคิดให้ตัวเองสบายใจคิดให้ตัวเองมีพลังนะคะเราจะคิดว่าอันนี้มันเป็นเงินใช้จ่ายรายวันรายเดือนแต่เราควรมีเงินรายปีเปรียบดังใส่ออมสินไว้ค่ะเราก็ใส่ออมสินคือเอาปลาไปใส่บ่อไว้แล้วเราเปิดทีเดียวออมสินเราจะทุบทีเดียวคือเดือนเมษาค่ะเราจะทุบออมสินเดือนเมษาเพราะฉะนั้นเราก็จึงจำเป็นต้องหยอดออมสินนะคะหยอดออมสินของเราคือเอาปลาเล็กนี่แหละไปขุนไว้ขุนไว้ขุนไว้ พอเดือนเมษาเป็นเดือนที่ราคาพีคที่สุดเราก็ทุบออมสินเราก็ได้เงินมาก็ประมาณนั้นแหละค่ะอยากได้ทำอะไรคำนวณเอาเลยค่ะ
เอ้ยแปลว่าเนี่ยนะครับการที่พี่เนี่ยขายส่วนหนึ่งแก็บส่วนหนึ่งเนี่ยแปลว่ามันไปพัวพันกับโปรเจกต์ที่พี่กำลังทำอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่ว่าเพื่อนๆนะครับติดตามพี่ตั๊กนะครับจะต้องตกตะลึงนะครับถ้าคลิปออกมาถ้าสำเร็จแล้วคลิปออกมานี่นะครับ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ก็ใช่ค่ะมันเป็นที่ ปลาใหญ่ค่ะเลี้ยงปลาขุน เปิดปลาใหญ่ค่ะ
นะครับเพื่อนๆนะครับก็ดูขบวนการดูพื้นที่ไปแล้วเนาะเพื่อนๆก็ดูขบวนการไปแล้วนะครับพี่ตั๊กครับมีคำถามนะครับอยากจะถามพี่ตั๊กนะครับการอนุบาลลูกปลาไหลยังไงให้ได้จับเงินล้านครับ
จับเงินล้านเหรอ ไม่ได้เอาเครื่องคิดเลขมาเนาะแต่ว่าอย่างว่าแหละอย่างที่เราเล่าให้ฟังว่าปลาไหลแม่หนึ่งมันไข่2-3รอบใช่ไหมใช่ไหมแต่เราที่เราทำให้ดูก็คือเราคิดแค่รอบเดียวไอ้รอบอื่นถือว่าเป็นกำไรแต่ให้ขาดทุนไหมไม่ขาดถ้าเราคิดหนึ่งรอบเพราะฉะนั้นเราก็แม่หนึ่งก็ได้200ตัวอันนี้คิดแค่หนึ่งรอบนะคะไม่มีทางขาดทุนต่ำไปจากนี้แต่ว่า กว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ ฟังเราพูดอาจจะดูง่าย แต่อีตอนที่อนุบาลกว่ามันจะโตกว่ามันจะอะไรปลาไหลใช้เวลานานนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความอดทน อดทน อดกลั้น บางทีอ่ะเขาทำแบบนี้มันรอด แต่เราทำไม่รอด เอ้าทำไมมันถึงตายทำไมมันอย่างนั้นอย่างนี้ขั้นตอนจุกจิกมันเยอะ แต่พอเรารู้แหละมันก็แค่แตกแขนงออกไปนิดเดียว แขนงนี้เล็กแขนงนี้หน่อย แต่ว่ามันมีพอมาส่วนพัวพันมันอาจทำเป็นผลต่อการเจริญเติบโตของปลานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ค่ะ ใช้เวลาเรียนรู้บอกเลยจะทำอะไรให้เวลาตัวเอง1 ปี พอ1 ปีไปแล้วคุณค่อยคำนวณเอาเงินค่ะ อย่ามาคำนวณเอาเงินปีแรก
ครับ
ไม่ได้
ทีแรกเป็นการศึกษาไปก่อนเลย
ค่ะ เป็นการศึกษาค่ะ คุณลงทุนเท่าไหร่คุณไม่ต้องเอาแค่ ประคองตัวไม่ให้ขาดทุนก็พอค่ะ
พี่ครับแล้วมันเกินจริงไหมครับถ้าจะพูดว่าการเลี้ยงปลาไหลนี่มีโอกาสได้จับเงินล้าน
ไม่เกินจริงค่ะ มากกว่า1 ล้านค่ะ
มากกว่าด้วย
มากกว่าค่ะมากกว่าแน่นอนเลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆนะครับเห็นคิดตามคล้อยตามพี่ไปแล้วนะครับสนใจอยากจะเริ่มศึกษาเรื่องปลาไหลเนี่ยครับ จะสามารถศึกษา ได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ส่วนมากพี่ก็ถ้าจะศึกษาเต็มระบบนะคะ ก็ต้องเข้าอบรม แต่ถ้าศึกษาเล็กๆน้อยๆทุกไลฟ์สดของพี่สอดแทรกด้วยความรู้หมดเลยนะคะ อันนี้อีกอย่างหนึ่งต้องขออภัยคือหลายคนพอได้แค่เบอร์จะโทรมาถามพี่เป็นคนที่ไม่มีเวลาคุยเลยค่ะ จะคุยได้ไม่เกิน5 นาทีไม่เกิน10 นาทีจะไม่มีเวลาคุยกับใครยาว ไม่มีเวลามานั่งอธิบายว่าอะไรไม่ได้ใจร้ายนะคะ แต่ด้วยความที่เราไม่มีเวลาจริงๆค่ะเราไม่มีเวลาตรงจุดนั้น แต่ถ้าจะเอาความรู้หมดเลย แล้วก็พี่ก็ยังต้องเป็นพี่เลี้ยงไปอีก ต้องอยู่ในกลุ่มให้คอยดูแลคอยอะไรไปจนกว่าจะเป็นจนกว่าจะเลิกถามไปเองนะคะก็แบบนั้น
อ๋อการอบรมนี่ไม่ใช่อบรมมาปุ๊บวันเดียวแล้วก็ทิ้งกันเลยไม่ใช่ใช่ป่ะพี่
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ทุกคนจะอยู่ในกลุ่มจนกว่า คืออบรมวันเดียว พอคุณไปดูอ่ะอย่างฟาร์มที่สุรินทร์อ่ะมันสมบูรณ์แบบตรง แล้วพี่ก็เดินชี้เอานะ แบบนี้นะ
อือฮึ
อันนี้มาแบบนี้นะ อันนั้นไปแบบนี้นะ
อือฮึ
พี่แทบจะไม่ต้องอธิบายแต่พอคุณไปลงมือทำแล้วอ่ะมันไม่ได้ง่ายแบบนั้น
อือฮึ อือฮึ
มันไม่มีอะไรง่ายหรอกืค่ะ
อ ม
แม้แต่เรานอนยังเหนื่อยเลย ไม่มีอะไรง่ายหรอกค่ะ
ครับ
กว่าเราจะหลับก็ยังหลับยากอยู่ เพราะฉะนั้น
อ๋อนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจเรื่องปลาไหลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะก๊อปปี้ความสำเร็จหรือจะซื้อความสำเร็จเลยนะครับ ก็คือแนะนำเข้าไปอบรม
เข้าอบรมค่ะถ้าอยากได้ทั้งหมดค่ะ
โดยที่พี่ตั๊กจะเป็นพี่เลี้ยงตลอดไม่ได้ทิ้ง
ใช่ ไม่ได้ทิ้งค่ะ ตลอดจนกว่าคุณจะเลิกถามอยาก
อืม
ถ้าอบรมแล้วอยู่ในกลุ่มคือเป็นผู้อบรมก็จะถามตอนไหนก็ถามได้เลย
อืม
เรามีให้ถามใช่ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าจะมาถามโทรมาถามที่คนส่วนใหญ่ทั่วไปโทรมาถามพี่แนะนำให้ไปดูในคลิปจะละเอียดกว่า
จนกว่าคุณจะสำเร็จ อืม
พี่ไม่มีเวลาอธิบาย
อืม
ถ้าจะให้มานั่งอธิบายแต่ละวันคือแทบไม่ต้องกินข้าวอะ
ครับช่องทางที่สองนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่คิดว่าการลงทุนมาอบรมอาจจะไม่คุ้มนะครับก็ไปหาศึกษาจากเพจพี่ได้
ค่ะ ค่ะ ศึกษาในคลิปเลยค่ะใช่ค่ะ จากเพจบ้านเราฟาร์มเลยค่ะในเพจนะคะ
ครับ
ในเฟซอาจจะมีดราม่าดราม่าอะไรหน่อย ก็อย่าไปสนใจเฟซเลยไปเพจนะคะ
ชี้พิกัดให้หน่อยครับเพจชื่อ
เพจบ้านเราฟาร์มเลยค่ะไปที่เพจเลยนะคะ
อ่าฮะ
ไม่ต้องไปที่เฟซนะคะ เฟซดราม่าเยอะไปที่เพจค่ะ
ครับ
เพจเนี่ยคือความรู้ล้วนๆเน้นๆเลยค่ะ
บ้านเราฟาร์ม
ทุกอย่างอยู่ที่เพจหมดเลยค่ะ
แล้วสนใจที่อยากจะ เข้าอบรมอยากรู้วันที่อบรมหรือ เรื่องราวเกี่ยวกับการอบรมอ่ะพี่สามารถโทรช่องทางไหนได้บ้างฮะ
ค่ะ 0618959959 นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคือจำเบอร์ลูกไม่ได้ เดี๋ยวจะให้กับทางช่องลงเบอร์ลูกให้อีกเบอร์หนึ่งค่ะโทรถามลูกได้เลยค่ะ
ครับ
ถามแม่อาจจะไม่ค่อยได้ตอบบางครั้งอ่ะ
ครับ
ลูกค้าโทรมา เราอาจทำงานอยู่หรือรับสายอื่นอยู่ เราไม่ได้โทรกลับ เราจะเป็นคนที่ไม่ได้โทรกลับหาลูกค้านะคะ เพราะว่ามันเยอะค่ะ วันหนึ่งบางทีคนโทรมาเราไม่ได้รับสาย เยอะ ถ้าเราจะโทรกลับทุกคน แต่ละคนคุยยาวเราไม่มีตังค์จ่ายค่าโทรศัพท์เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้โทรกลับหาลูกค้า คือไลน์ก็คือตามเบอร์นี้เลยค่ะ เป็นเพิ่มเพื่อนทางโทรศัพท์ก็จะขึ้นไลน์นี้เลยค่ะ หรือติดต่อไปที่เบอร์ลูกเดี๋ยวจะให้เบอร์ทางช่องไว้นะคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมขึ้นให้เลยนะครับพี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับคลิปนี้นะครับเกษตรซอกราวก็รู้สึกขอบคุณพี่ตั๊กเป็นอย่างสูงมากเลยนะครับที่สละเวลานะครับมาให้ คลิปที่เด็ดๆดีๆแก่เกษตรซอกราวนะครับเกษตรซอกราวขอขอบคุณพี่ตั๊กมากครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวดีๆที่เกษตรซอกราวจะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ